React แรก
ให้เย็นเหมือนฟัก ให้หนักเหมือนหิน อยู่กินกันจนแก่เฒ่านะลูก
ขอน้องกูไปแล้ว อย่าเอามาคืนแล้วกัน
ผมจะรัก จะยกย่องให้เกียรติหยาด จนกว่าความตายจะมาพรากเราจากกันครับ
เมื่อไหร่มึงจะเลิกทำตัวเป็นหมอผีสักทีวะ ชาวบ้านแถวเนี้ยเขาคิดมึงเป็นบ้าไปแล้ว
เรื่องมันก็ผ่านไปสามปีแล้ว
ลูกพุทธก็บอกเองว่าไอ้ผีตัวนี้มันอาฆาต ยังไงมันต้องกลับมา
กูกับไอ้ยอดคิดเหมือนมึง ว่าทุกคืนเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่รอบบ้าน คอยจับจ้องพวกเราอยู่
พี่ยักษ์สัญญากับยี่ก่อนนะว่าพี่ยักษ์จะกลับมา
ได้สิ พี่สัญญา
ช่วยกูด้วย อย่าไปสนใจมัน
คนอย่างมึงถ้ามันแน่จริงอ่ะทำไมมึงถึงปล่อยให้น้องถูกผีห่านั่นแดกกระจอกชิบหาย
น้องสาวกูเพื่อนเล่นมึงอะ
คิดว่ากระสุนของมึงจะทำอะไรกูได้ ไอ้เหี้ยยักษ์
พายุหนักขนาดนี้พี่ยักษ์จะมาได้ไหมเนี่ย
งานแต่งน้องมันทั้งทีมันต้องมาอยู่แล้ว
ถ้าแย้มยังอยู่ด้วยก็คงจะดีเนาะ
แม่ทำไมเราไม่ลงไปข้างล่างอะ
นี่
พี่นาก็มาเลยกู ตายหากันทุกคน ไอ้สักมันเลื้อยเป็นงูไปแล้ว
แม่
ยี่อยู่ไหนลูก
แม่
อีผีเหี้ยมึงเอาลูกกูคืนมา
แม่ ช่วยยี่ด้วย
ยี่
โอ้
แย้ม แย้มทรมานเหลือเกินเธอช่วยแย้มด้วยนะ เธอจะช่วยแย้มยังไง
เลย
แย้มอยากได้ร่างเจ เอาร่างเจมาให้แย้มนะ
โอ้โห เอาเรื่องครับผม
เดือดเหมือนกันนะพานบ้านก็โคตรเดือดนี่คือจบแล้วใช่ไหม
นะฮะผมผมคิดว่าตอนแรกของเราคือเราเห็นแค่ตอนเรานะ
ใช่
ตอนเราเราก็หนักแล้วนะ
ได้
อ๋อในบ้านก็หนัก
หนักเหมือนกัน
ในบ้านก็หนัก
คิดว่าในป่าหนักแล้ว
โอเค part โรงแรมก็หนักหนักหมดเลยทุกคน
หนักหมดเลย
เออสมภาพเมื่อกี้เข้าใจแล้วว่าน้องนีน่าบอกว่าบูเยอะขึ้นค่ะได้บูกันทุกคนเลยเชื่อแล้วเชื่อแล้วบูโหดจริงๆยังไงก็ฝากไปดู trailer ของธี่หยด สองด้วยนะครับวันนี้ดูได้เลยครับผมตื่นเต้นแน่นอน
ครับผมแล้วก็ฝากธี่หยด สองด้วยนะครับผมเจอกัน สิบ ตุลาคมนี้ครับ